เราอยู่กันที่บางแสนชลบุรีนะและนี่ก็คือร้านยำชาวเลครับร้านจะตั้งอยู่ริมถนนข้าวหลามบางแสนครับเป็นร้านที่ต้องบอกว่าใหญ่โตมากๆครับแล้วก็บรรยากาศดีร้านกำลังมาแรงในช่วงนี้เลยเพราะว่าอาหารแต่ละจานเนี่ยเน้นความยิ่งใหญ่อลังการจัดหนักจัดเต็มโดยเฉพาะเมนูนี้ครับที่กำลังดังในโซเชียลเลยนั่นก็คือยำชาวเล signature ของร้านนะครับที่จะมีกุ้งแพทอดกรอบครอบลงไปแบบนี้นะครับนี่เป็นกุ้งฝอยของเขานะครับตัวใสๆสะอาดแบบนี้เลยเดี๋ยวจะให้ดูการทอดก่อนอื่นก็ต้องผสมแป้งก่อนนะครับปรุงรสนิดหน่อยให้พอมีรสชาติแล้วก็ผสมน้ำลงไปแล้วก็ใส่กุ้งลงไปนะครับแล้วก็เทลงกระทะทอดเลยใช้น้ำมันเยอะนิดนึงทอดไฟกลางๆได้ออกมาแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูเขาทำน้ำยำกันต่อเริ่มจากการผสมน้ำยำนะครับใส่เบสน้ำยำลงไปเป็นน้ำตาลเคี่ยวผสมกับน้ำปลามาแล้วนะครับแล้วก็ใส่น้ำมะนาวเป็นมะนาวแท้คั้นสดจากลูกเลยนะแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับปลาร้าก็ต้มเองด้วยแล้วก็ใส่กุ้งแห้งป่นนะครับแล้วก็ต่อด้วยพริกขี้หนูบดนะครับ1ทัพพีพูนๆแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวลงไปเนี่ยครับน้ำยำก็เสร็จแล้วนะครับในจานนี้ก็มีซีฟู้ดนะครับจัดไว้อย่างสวยงามเรียบร้อยแล้วโอ้โหในนี้ก็จะมีเยอะนะจากนั้นก็ราดน้ำยำลงไปเลยมันจะพอดีจานเลยนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยกุ้งแพนะครับค่อยๆวางลงไปนะครับผมมาแบบนี้นะครับยังไงก็ต้องมีถ่ายรูปแน่นอนเปิดออกมาก็จะเอ๋เจอกับน้องปูน้องกุ้งแต่เวลาจะกินจริงๆเนี่ยต้องทำลายมันนะครับทุบๆแบบนี้ให้มันคลุกเคล้าไปกับน้ำยำมันก็จะช่วยเพิ่ม texture นะครับน้ำยำแซ่บมากรสชาติลงตัวครับเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดหอมมะนาวสดแล้วก็ซีฟู้ดสดดีทุกอย่างมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับแล้วก็นี่คือยำชาวเลราคา750 บาทครับวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ